สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะพาเพื่อนๆมาที่นี่เลยค่ะ บ้านทวดนะคะ ร้านนี้นะคะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ กาแฟที่นี่นะคะจะเปิดตั้งแต่ 7:30 จนถึง 4 โมงเย็นนะคะ บางวันเขาก็จะมีเมนูพิเศษอย่างนี้ด้วยค่ะ
แกงกะหรี่
ใช่ วันนี้จะเป็นแกงกะหรี่นะคะ อันนี้เขาเป็นสไตล์แบบบ้านเก่าเนอะแล้วก็มาทำ อุ้ย จะบอกว่า เฟอร์นิเจอร์ไม้อย่างเงี้ย เชื่อไหมว่าทุกบ้านต้องมี เชื่อป่ะทุกบ้านต้องมีเฟอร์นิเจอร์ไม้แบบเนี้ย <laughs> จะบอกว่าบ้านเจนนี่อ่ะสมัยตอนเด็กๆอ่ะก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้อย่างงี้เหมือนกัน เนาะก็แล้วแต่ว่าบ้านจะเป็นอย่างเงี้ยต้องมีนะถ้าใครบอกว่าแบบอายุประมาณแบบว่าเท่าๆกับเจนนี่ก็ต้องเคยผ่านแบบว่าแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้ในบ้านแน่ๆแต่วันนี้มาอ๋อ เพิ่งเห็นเรากินอะไรดีอ่ะ Dirty Coffee เอาอะไรดี เดี๋ยวขอเป็นลาเต้ค่ะเป็นชาไทยนะคะ
ลาเต้แล้วก็ชา
ใช่ค่ะ เฮ้ยมีแซนด์วิชที่นี่มีแซนด์วิชทานด้วยนะมีแซนด์วิชอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นขนมก็แล้วแต่ว่าวันไหนเป็นขนมอะไรเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ไม่แน่ใจนี่คืออะไรอ่ะ
โคลา fresh โคลา
อ๋อเป็นโคลา fresh เนาะ อ๋อนี่คือโคลา fresh เวทใหม่เนาะ อ๋อ อุ๊ยเพิ่งเห็นอ่ะ <laughs> แกงกะหรี่ลิ้นวัวในตำนานเฮ้ย พลาดมากเลยอ่ะเรามาแบบ
โอ้ยน่าทาน
คือเรามาจะเย็นแล้วไงเลย
นี่ไปกินเย็นตั้งหรอ
แล้วก็มีแกงกะหรี่อะไรด้วยนะเนื้อสับอุ๊ยเอาอะไรดีอ่ะซื้อกลับบ้านไหมได้เลยปะ โอเคเราพาเพื่อนๆนะคะขึ้นไปชม บรรยากาศร้านบ้านทวดข้างบนนะคะ โอ้ วิ ข้างบนเขาติดแอร์ด้วยแหละ เราไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะ เรารู้สึกว่ามีคนอยู่แหละ โอ๊ยไม่มี โอ้โห
เย็นสบาย
ติดแอร์เย็นสบายมาก
มีคลับเฮาส์ด้วยนะ
โอ้ดีจังเลยอะบรรยากาศส่วนตัวมากเลยข้างบนนี้บรรยากาศส่วนตัวนะ ส่วนตัวมาก คือตรงนี้จะเป็นตู้ ที่เก็บเมล็ดพันธุ์ นะของแบบการทำกาแฟนะคะแล้วก็อันนี้เป็นโซนอ่านหนังสือ อ๋อ อุ้ยมีหลายโซนมากเลยอ่ะ ก็จะมีห้อง
มีโปรเจคเตอร์อยู่ข้างหลังด้วย
แยก ใช่ใช่เขาเข้าใจทำนะน่ารักมากเลยอ่ะโอเคค่ะก็ที่เจนนี่สั่งมานะคะก็จะได้แล้วล่ะก็เมนูแรกนะคะก็จะเป็นลาเต้เมนูที่สองนะคะก็จะเป็นชาไทยนะคะ เป็นชาเย็นค่ะเดี๋ยวเราลองมาทานกันมาร้านบ้านทวดนะคะก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าห้ามพลาดกาแฟนะเพราะว่ากาแฟที่นี่นะคะเขา ค่อนข้างจะขึ้นชื่อมากแล้วก็มีหลายเมล็ดให้เพื่อนๆเลือกด้วยเลยค่ะ เขากิ๊บเก๋นะข้างบนแบบเป็นน้ำแข็งเห็นปะ เนาะ น้ำแข็งที่นี่เขาจะทำเอง กาแฟไม่ขมเลยแล้วก็มีความมันของนม แล้วก็ คือไม่ขมเพราะว่าเขาเป็นแบบเหมือนเป็นคั่วกลางนะคะแล้วก็ได้กลิ่นกาแฟที่ชัดมากแล้วก็ชอบตรงที่ว่าเหมือนเขาแบบมีความเข้มข้นทั้งนมแล้วก็กาแฟ ในลาเต้เลยอะค่ะ เมนูนี้แนะนำมากถ้าเป็นเพื่อนมานะคะห้ามพลาดนะคะเมนูลาเต้ ชอบมากชอบมากกินแล้วสดชื่นมาก อีกเมนูหนึ่งนะคะที่สั่งมา อันนี้เป็นชาไทยนะคะ ชาเขาเข้มนะชาเขาเข้มมากถ้าใครเป็นสายชาเมนูนี้ก็อร่อยเช่นกันนะคะแต่ถามเจนนี่ส่วนตัวเจนนี่แบบว่าให้คะแนนตัวนี้มากเลยเพราะว่ากาแฟที่นี่หอมมากหอมแล้วก็ เราได้กลิ่นแบบว่านมที่มันมันมากเลยอะของแบบว่า กลิ่นของแบบ กลิ่นแบบว่านมที่แบบว่ามีความแบบว่าเข้มข้นของ ตัว เนื้อของนมนะคะก็ เจนนี่ก็คือแบบชอบอันนี้มาก วันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะมารีวิวคลิปสั้นๆนะคะที่ร้านกาแฟบ้านทวดนะคะซึ่งร้านนี้นะคะหาได้ไม่ยากเลยค่ะก็อยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลกรุงเทพสาขาจันทบุรีนะคะอย่างไรแล้วนะคะเจนนี่ก็ฝากร้านนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆมากันนะเยอะๆนะคะน่ารักมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ นั่งสบายมาก